โอเคถ่ายแล้วครับ
ให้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 
โอเคครับก็สวัสดีชาวโปเกมเมอร์ทุกท่านนะครับนี่คือรายการ ที ซี Gamer ที วี ที่เรียกว่าแล้วก็ ที วี เค Studio นะครับอ่าวันนี้ก็จะมาเล่นนะครับ Survival เอาชีวิตรอด ไม่ถึงหนึ่งคืน
มาถึงหนึ่งคืนแล้วยังไม่เริ่มสักคืนเลยฮะ
ยังไม่ได้เริ่มสักคืนครับ อาหารหมดไปสองหลอดแล้วครับ
ครับ
ผมยังไม่หมดเลยใช่ป่ะเพราะผมไม่อยู่
เออ ไม่รู้เซิร์ฟมันกากเอง
ไปตัดไม้กัน
ต้องต้องลงคำสั่งครับ
โอ้ใครตบอ่ะ
เออมีคำสั่งเลยครับ แผนก โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาชีวิตรอดนะครับ
ตอนนี้ผมเห็นทุกคนเหมือนโปรวิ่งมากเลย
ครับ
เอาละอุ้ยโอ้ฟักทองครับ ฟักทองหัวคอครับ
ฟักหัวทอง
พอ
อะทุยเริ่มเริ่มเริ่มพอแล้วครับ
เจอแล้วเหรอ
เอาละครับต่างคนต่างแยกไปตัดไม้กันเลยครับ
ปกติมันหายากนะ ผมตัดไม้ดำมาผมไม่สน
ผมผมไม้ดำครับ ผมไม่สนครับ ผมชอบครับ ใครตัดไม้แดงครับ
แยกกันแยกกันทำดีครับโอ้โหพวกคุณนี่ จะแยกกันทำหน้าที่ไหม
หมู ก็ตัดไม้ดำครับ เนี่ย
ผมขอขวานสักอันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้อะคุณก็ตัดแล้ว
มาเลยครับ เสกไม่ได้ครับ
คุณก็คาบเลยครับ
ครับเลยครับ ตัดไม้แล้วมาคราฟครับ
ไอ้ที่ขวานอะ
นี่ดิหาหินคนหนึ่งดิเออหาหินคนหนึ่งเนี่ย
เออ น้องคุณอะน้องคุณอะ
คุณเราลงไปหาหินเลยนะไปเลย
เออ work อะลงไปหาหินมาอ้าว
เอาใครตก
ทำอะไรอีตาย
ใครตกจากท้องฟ้า
เออ
โอเค
น้องคุณกะครับ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มตัว เร็วไป
ไม้หมดเก้าอ่ะ
ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนแล้วค่อยมารวมตัว
โอเคครับ โอเคครับ
จะสร้างบ้านใต้ดินหรือจะสร้างบ้านข้างบน
เดี๋ยว
บนดินแล้วจะกลัวใคร
กลัวฮะ กลัวจุดจุดจุด
เอาพวกคุณอยู่ไหนกันหมดแล้วครับเนี่ย
ตัดดำ
ตัดดำๆฮะตัดอะไรดำๆฮะในไมครับฮะ
เอาโอเคครับ ตั้งตั้งของคาร์ดแล้วครับเดี๋ยวเราจะนั่นนะครับ ทำไมทีจะแพ็กที่มันเป๊ะครึ่งหนึ่งวะ
นะที่จะแพ็คผมหกสิบสี่คูณหกสิบสี่ซุปเปอร์แฟตอะ
ไม่รู้ครับผมประมาณสามสอง
ไม่คือทีจะแพ็กนี่จริงมันเป็นบล็อก บล็อกเป๊ะๆอะบล็อกเน่าๆใช่ไหม เออพอพอพอเจอหิมะปุ๊บเนี่ยมันเป็นบล็อกบล็อกเดิมอ่ะใช่ไหมครับบล็อกเดิมพอทุบปุ๊บมันกลับกลายเป็นบล็อก ของทีจะแพ็ก จริงเหรอ
ปวดฮะ
ผมใช้ texture pack ที่มันเป็น
ทีแพ็กไม่เท่
เออผมใช้
ผมใช้เทคแพ็ค
texture pack ห้าเหลี่ยมอะ
โอเคครับ
ประมาณเอ้ยเออห้าเหลี่ยม
ไอ้เอ๊ะทางไอ้ทางกองครับแล้วใครทางกองครับมั่งครับ
ผมผม
เดี๋ยว
มา
อันนี้ผมใช้ตัวเกมของ
อ่าเดี๋ยวเผื่อใคร ตั้ง
เซิร์ฟมิกครับ เลยเป็นอย่างนี้
ผมทำโต๊ะคาวแล้วฮะทำไมฮะ
ตัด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 
ผมไม่เห็นคุณ ผมไม่เห็นคุณตั้งเลยครับ มึงทำแล้วมึงไม่ยอมตั้งครับ
เอาละฮะ แล้วทำไมทุกคนอยู่นิ่งเลย
ตัดไม้ครับ ไม่ได้ยืนนิ่งครับผมตัดไม้อะ
โอ้โหทุกวันทุกอย่างวัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย
ไหนจะจะโต๊ะครับ เขาน่าจะไม่ยิงก็ได้
ไม่อยู่นะ
นี่ฮะข้างหลัง อยู่ข้างหลังคุณฮะ ข้างบนหัวฮะ
โยนมาดิ โยนมาดิ
ก็เซิร์ฟนี้ก็อนาถ
วางแล้ว ไปครับครับเลย
แย่ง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 
ครับครับ โอ้ลุก ลุก
ไม่ได้เสียมือแล้วครับคุณได้ไงดีครับเสียมือแล้ว
รีบๆตัดไม้ตัดไม้ให้เยอะที่สุดครับ
ก็มีเจอ
ตัดไม่เยอะไม่ได้ครับ
เรียกผมมองนะครับ ผมทำตัวไรประโยชน์เลย
แหลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่มันเป็นอัตแพ็กมันก็แหลก แหลกมาก อะไรครับก็เล่นเกม
คุณก็รู้เนี่ยครับว่าชีวิตคือว่าไง
เกมแบบ อ่ะนะ
คิดว่ามันจะง่ายเหรอชีวิตรอดในเกมแรก
ง่ายง่าย
ไม่ง่ายเลยนะ
ไม่เคย คุณไม่เคยชีวิตรอดครับถึงถึงยากเลย
เออแล้วผม
เคยกี่กี่กี่วันครับกี่วันในเกมครับ
อ่ะ
ไม่ถึงหนึ่งวัน
กี่วันในเกมครับ
อ่ะเออยังไม่ถึงวันหนึ่งเลยอะ
ไม่ถึงถามที่ถึงคืนยังไม่ใช่จะมืดแล้วคุณไปขึ้นมาไม่มืดแล้ว
อืมมืดแล้ว
คุณมาพวกคุณจะหยุดกันทำไม
เออเดี๋ยวครับ เฮ้ยจะแล้วจะมืดแล้ว เนี่ยยังตัดไม้ไม่เสร็จเลยไข่ไข่ไก่อะไรเยอะแยะขนาดนี้ครับ
เฮ้ยเจอไข่ไก่เอาไข่ไก่มาด้วย
ครับผม
ถ้าเป็นทางๆไปก็เก็บหญ้าด้วย
เยอะ
ทุบหญ้าเอาเมล็ดพันธุ์พืชเออสร้างบ้านป้า
เอาตกตกไม้ไม่ตก
เอาละครับมืดแล้วเฮ้ย อยู่ไหนกันครับ
ไม้ไม่ตกเลย
คุณ
เอ้ยเดี๋ยวครับมามาหาผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมนำทางครับผมผมผมว่าอยู่แถวนี้น่าจะดีสุดครับ
ครับงั้นทีพีเลย
โอ้ ตอนนี้วิ่ง วิ่งแทบไม่ได้ครับตอนนี้ โอ้ย
อืม
ตกใจ
โอเคตรงนี้เป็นที่หญ้า เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน texture pack มันดูไม่สวย เอาแบบ texture pack ธรรมดาก็แล้วกัน
ว่า texture pack เปลี่ยน texture pack ธรรมดาดีไหมอ่ะ
เหรอ ยืนขึ้นเลย
ถึงกับยืนขึ้นเลยอ่ะ
บอกแล้วให้ใช้ ใช้นาทีแท็กแบบที่ขนาดสามนะครับ
ผมใช้หกสิบสี่คูณหก
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเพราะว่าผมใช้รู้สึกใช้แท็กนี้ผม
สร้างบ้านเลยไหมครับ
ผมตกใจหน้าตาซอมบี้มากกว่า
จะให้ผมสร้างบ้านเลย สร้างเลยปะ
หรือคุณจะไม่ หรือคุณจะไม่สร้างครับคุณจะโดนซอมบี้ฝูงตายกันนะครับเนี่ย
ผมกำลังจะสร้าง
ดูครับ
หกคูณหก
ใส่ได้ สร้างบ้านให้ดีก่อน
เฮ้ยก็ใครเอากล่องขาไปครับคุณจะเอากล่องขาไปไหมครับ
แล้วเราไปอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใครวาง
ผมผมเอาไปฮะ
โอ้เอออาหารหมด อาหารหมดแล้วโน ดึงค่าไปหน่อยอาหารหมดวิ่งไม่ได้
เดี๋ยวผมไปหาเห็ดแดงมาให้นะครับแป๊บนึงนะครับ จะได้ทำอาหารกินชั่วคราวไปก่อน
มาให้เดินด่วนเลยเออจะตายแล้ว
ทำไมมีแต่เห็ดน้ำตาลนะไม่ใช่ไม่ค่อยเจอเห็ดแดง
นี่ครับผมเจอผมเจอแอปเปิลฮะแอปเปิลจะเอาปะล่ะ
โอ้ยอย่าเสียตามอีกโอ้ย
อุ้ยแถวนี้ซอมบี้มาแล้ว มาแล้วซอมบี้เกิด
เจอแอปเปิล
ซอมบี้เกิดนู่
โอ้ย
มีใครมีหินน่ะ ทำเตาเผาด่วน
ไม่มีเห็น
ใช่ไหม
ไม่มีเลยไม่มีใครขุดมาเลยฮะ
อืม อืม
โอ้ยมีน้ำตาก่อน
โอ้ย เอาเกลือมา โอ้ยเอาแต่เกลือมาเยี่ยม ตัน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 
ทุกคนฮะทุกคนต้องเป็น game mode สอง
โอ้ยโอ้ยโดนตบโดน
เกม เกมหมดเกมโหมด เกมโหมดสองแล้วมึงทำอะไรได้
เออนั่นดิลืม
เอาไปกันแล้วเอาละเดี๋ยวครับเดี๋ยว อันนี้ครับ ไม่ได้ครับผมว่าคุณช่วยตัวเองไม่ได้ครับ
เอาเนื้อมา
เอาดาบไปครับ นี่จะไปหาเห็ดแดงเอ้ยนี่ครับเนื้อซอมบี้ครับ เนื้อ
อืม
โอเค เนี่ยครับ ทำแล้วไม่มีใครลงมือเลยผมลงมือ
โอ้ย หาท็อตมาปักบ้านก็ดี
ก็นี่ครับเดี๋ยวผมไปลงมือให้ครับ นี่
อุ้ยโดน
เอาเสาด่วนเพราะว่าผมวิ่งไม่ได้นะเดินไม่ได้
เอ้ยเสียงอะไรวะ
เสีย skeleton บุกผมจะเดี้ยงแล้วครับ เหลือหนึ่งหัวใจครับ
เดี๋ยวคุณลงไปครับผม
เชดโด creeper
Creeper มาเอา creeper มาใส่บ้านทำไม
เคยเอา creeper มาไอเวน
บูต้นกล้าธนูปักเต็มตัวเลย
เอ
เหี้ย
อผมโดนยิง ผมคือชนเผ่าธนูแดงเออทุย
อ่าคือไม่ใส่หลังคา
เดี๋ยว แล้วสร้าง
ปิดปิดปิดครับ
โอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลงหน่อยครับ
สร้างสร้างราคาต่เอาแบบต่ำๆไม่ต้องเอาสูงครับวันที่สองจะไปหาไม้มาอีกแล้วเอาสูงๆเลย
อ่ะเดี๋ยวนะครับ
โอ้ยอย่าปิดปุ๊บสิฮะตกมันก็เกิดหรอกฮะ
แล้วคุณคุณสร้างบ้านเสร็จแล้วแล้ว
ตอนนี้ขอใช้มอดแป๊บนึงฮะมอดมอด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวกูจะไปหาหินจากไหนเนี่ย no
ทำไมมันมืดผมเปิดฟูตี้ไว้
กูครับ
นี่ครับ ลงไปหาข้างล่างบ้านเลยครับ นะครับเจอหินแล้วครับเจอหินแล้ว
โอเค อ้าวผมผมผมได้รู้แล้วอะ
ผมเจอหินอะ งั้นก็อุด
เฮ้ยเซ็ต
โอเคคุณไม่เอาผมอุด
อะไร
โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อน คุณบอกว่าคุณจะเอาเตาใช่ป่ะโอเคได้ได้ได้เตา
อื
เอาเตาไปวางในบ้านเลยไปว่าเลย
แล้วไปไป ไปกันเลย
ขอให้แสงสว่างได้
วางเตาเลยครับ
โอเคบูเย
เร็วๆเย่
เตาแล้วเย่ เอ เอไม่เคยมีเตา
เอ้ยเดี๋ยว
เอ
เอ
ตึงขอเข้าบ้านด้วย
เอไม่เคยไม่เคยมีเตาอันนี้
เย้หิว หิวแล้ว ใส่เชื้อเพลิงด้วยนะฮะ
ครับ
เชื้อเพลิง
เดี๋ยวพี่พาน้องไปกินตับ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 
ตับตับแล้วเอา
เอ้ย
โอ้ยน้องคุณค่าคุณอะ
<laughs> เอาโคมาคนละหนึ่งอันทำทอสสี่อัน
ลอกบ้านเรียบร้อยอ่ะ
สองก็ได้
หิวแล้วอ่ะไม่มีอะไรกิน
ใครมีไม้อ่ะ
มีไม้เหลืออยู่
เอาไปใส่เลยฮะใครมีไม้เยอะเอาไปใส่เลยครับ
มีแทง มีแทง
ทำไมครับจะเอาไปทำนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ครับ ใครมีถ่านบ้างครับขอสักหน่อยนึงครับ
ข่านเอาไปเอาไปใช้แล้วฮะ
อ่ะ นี่ครับ ทอส เอาไปหกอัน
ทางคุณไอ้ยักษ์เลย
ไม่มี
เย็ดเข้สลาม เอื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเอ้ยสลามบุ๊ก
เฮ้ย สเกลสเกลลงมาตั้น สเกลสเกลลงมาตั้นบ้านเลย
เออสลามมา ออกไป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  อู้อู้อู้เจ็บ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 
เสียงอะไรเฮ้ยสลามสลามเลย
สลามมันจะเกิดบริเวณน้ำชื้นชื้นๆอย่างเงี้ยเหรอ
ตากล้องตาย
หรือเรียกว่าไบโอน้ำเน่า เน่าเน่า
สามารถไปดูละครได้ที่ไบโอมเนี้ยเพราะมันชื่อไบโอน้ำเน่า
ถุย
อ่ะ
คนละอย่าง
คอน้ำเน่า
อะถุย
บ้านแล้วก็เนาะ
คืนแรกก็ต้องสร้างบ้านแบบอนาถอนาถ สเกล เซิร์ฟแลกนี้สเกลคือศัตรูอะไรกะ
ตายก่อนได้ไหมอะขอไปทำไหมอะ คือแบบ ยังไงอะ เอ้ย
อ้าวเฮ้ย
เออ แห
พี่เล่นเท่แบบนี้
เล่นเท่เลยร้องดังเท่เลย
ลงดังเฮ่
เดี๋ยวเลย
เย้
อู้ creeper
ตายแล้ว
ใครทำ creeper
พยายามอยู่ในบ้านเข้าไว้นะครับอย่าออกจากบ้านนะครับ ออกทำเท่เลยครับ ไอ้
So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes.